大家好 สวัสดีนักเรียนทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนสระผสมคำต่อมากันนะคะ ในเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนสระอางกับสระเอิงไปแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูซิวันนี้เราเรียนสระอะไร สระตัวแรกฝั่งซ้ายนะคะ ฝั่งซ้ายตัว I หรือตัว E ตัวนี้ใช่ไหมคะ รวมกับ ng ที่เราชูเคยบอกไว้คืององูใช่ไหมคะ รวมกันเป็นอ อิ งอ อิงนะคะ อ อิ งอ อิงนะคะ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นสระอิงนะคะ และฝั่งขวานะคะ เห็นตัว O ไหมคะ ตัว O ก็คือสระโอหรือสระโอนั่นเอง รวมกับงองูนะคะ รวมกับงองูกลายเป็น อง อง สระตัวนี้ก็จะเป็นสระองนะคะ สระอง ทบทวนอีกรอบนึงนะคะ ฝั่งซ้ายคือสระอิงนะคะ สระอิง และฝั่งขวาคือสระองนะคะ สระอง จะเป็นองหรือจะเป็นโองก็ได้นะคะ ได้ทั้งสองแบบเลยนะ ต่อมาเรามาดูคำศัพท์ที่ใช้สระอิงกับสระองกันนะคะ มาดูที่คำแรก นักเรียนดูสิคะว่าวงกลมอันนี้มีสีอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ มันคือสีแดงใช่ไหมคะ สีแดง สีแดงภาษาจีนออกเสียงว่า หง หง เฮออง ฮง เสียงที่สองเป็น หงนะคะ นักเรียนออกเสียงตามเราชื่อนะ หง อีกรอบหนึ่งค่ะ หง ต่อมามาดูคำที่สองนะคะ รูปนี้คืออะไรเอ่ย รูปนี้คือระฆังหรือว่ากระดิ่งใช่ไหมคะ เป็นกระดิ่งนะ กระดิ่งภาษาจีนออกเสียงว่า หลิง หลิง เลออิง ลิง เสียงที่สองเป็น หลิง ออกเสียงตามเราเชิญนะคะ หลิง หลิง แปลว่ากระดิ่งนะคะ หลิง ก็คือใช้สระอิงนั่นเอง ต่อมาคำที่สามนะคะ เขากำลังทำอะไรเอ่ย เขากำลังจิบกาแฟ รวมกับทำอะไรคะ ฟังเพลงใช่ไหมคะ ฟังเพลงคำศัพท์ของเราในวันนี้ก็คือคำว่า ฟังนะคะ คำว่าฟัง ออกเสียงว่า ทิง ทิง เธออิง ทิง เสียงที่หนึ่งก็ยังเป็น ทิง อยู่นะคะ นักเรียนออกเสียงตามเราชื่อนะ ทิง ทิง แปลว่าฟังเพลงนะคะ ฟังเพลง ต่อมา คำนี้เป็นคำที่เราชื่อไม่มีรูปภาพให้ดูเนาะ เพราะไม่รู้จะเอารูปภาพอะไรมาเลย คำนี้นะคะ ออกเสียงว่า ฉิง ฉิง ออกเสียงตามเราชื่อนะคะ ฉิง ฉิง คำว่าฉิงนะคะ ชีอิงชิง เสียงที่3เป็นฉิง คำนี้นะคะ แปลว่าเชิญนะ แปลว่าเชิญ ซึ่งคำนี้นะคะ เขาจะไปบวกกับกริยา นักเรียนรู้จักไหม กริยาคืออะไร กริยาคือวิ่ง นอน กิน นั่ง ฟังนะคะ ก็คือการกระทำต่างๆนั่นเองนะคะ คือการกระทำนะคะ ใช้ยังไง เรามาลองดูซิ เห็นอันแรกไหมคะ ฉิงทิง ฉิงทิง คำว่าทิง เราเพิ่งเรียนไปเมื่อกี้นะคะ คำว่าทิงแปลว่าอะไรเอ่ย คำว่าทิงแปลว่าฟังใช่ไหมคะ แปลว่าฟัง ฉิงทิงก็จะแปลว่าเชิญฟังนะคะ เชิญฟัง ต่อมามาดูคำที่สองนะคะ คำนี้อ่านว่าฉิงจั่ว ฉิงจั่ว ซึ่งคำว่าจั่วนะคะ แปลว่านั่งนะคะ แปลว่านั่ง พอฉิงรวมกับจั่วก็แปลว่าเชิญนั่งนะคะ แปลว่าเชิญนั่ง เห็นไหมคะ หลังจากคำว่าฉิง ฉิง คำนี้นี่เอง จะตามด้วยการกระทำนะคะ จะตามด้วยกริยานั่นเอง ก็คืออย่างเช่นวิ่งนอนกินนั่งฟังอย่างที่เราจะบอกไปนะคะ มาดูคำศัพท์คำต่อมา อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้คือมังกรใช่ไหมคะ มังกร ออกเสียงว่าหลง หลง เลอองลง เสียงที่สองเป็นหลง ออกเสียงตามเราใช่นะคะ หลง อีกรอบนึงค่ะ หลง ซึ่งคำว่าหลงก็คือมังกรนะคะ ตอนนี้ อันนี้คำสุดท้ายแล้วนะคะ คำสุดท้ายแล้ว ก็คือรูปดาวนั่นเองนะคะ ดาว ภาษาจีนออกเสียงว่า ซิง ซิง ซีอิง ซิง ออกเสียงว่า ซิง นะคะ นักเรียนออกเสียงตามเราช่วยนะ ซิง อีกรอบนึงค่ะ ซิง คำนี้ก็แปลว่าดาวนะคะ แปลว่าดาว ซึ่งคำศัพท์เหล่านี้เราชื่อก็เขียนไว้ในใบแบบฝึกหัดในใบกระดาษนั้นแล้วนะคะ ที่นักเรียนได้รับไป นักเรียนก็สามารถไปเปิดดูได้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือสระอิงกับสระองนะคะ เป็นคำที่ใช้สระอิงและสระองนะคะ ต่อมา ต่อมาเป็นคำศัพท์นะคะ เป็นคำศัพท์เพิ่มเติมเนาะ คำแรกนะคะ ออกเสียงตามเราชื่อนะคะ เปิ่นจื้อ เปิ่นจื้อ แปลว่าสมุดนะคะ เปิ่นจื้อ ปัวเอินเปิน เสียงที่3เป็นเปิ่นและจื้ออือ แต่เขาไม่มีเสียงนะคะเขาไม่มีวรรณยุกต์นะ เขาก็จะออกเสียงแค่สั้นๆนะคะ เป็นจื้อ รวมกันเป็นเปิ่นจื้อนะคะ ต่อมาคำที่2ออกเสียงว่าเสี่ยงผี เสี่ยงผี ซีเอียงเซียง เสียงที่4เป็นเสี่ยง และ P E P เสียงที่2เป็นผี รวมกันเป็นเสี่ยงผี เสี่ยงผี แปลว่ายางลบนะคะ คำนี้ยางลบ ต่อมาคำที่3ค่ะ ออกเสียงว่า เจียนเต้า เจียนเต้า นักเรียนออกเสียงตามเราช่วยนะคะ เจียนเต้า เจียนเต้า จีเอียนเจียน เสียงที่3เป็นเจียน และเตอเอาเตา เสียงที่1เป็นเตา รวมกันเป็นเจียนเต้า เจียนเต้า แปลว่ากรรไกรนะคะ ต่อมาคำสุดท้ายออกเสียงว่าฉือ ฉือ ออกเสียงตามเราชื่อนะคะฉือ ฉือ คำนี้นะคะ ชื่ออือชื่อ เสียงที่3เป็นฉือ แปลว่าไม้บรรทัดนะคะ ไม้บรรทัด ก็จะเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียนนะคะ มีทั้งหมด4คำเนาะ ต่อมามาดูประโยคนะคะ เป็นประโยคเหมือนสัปดาห์ที่แล้วเลย สัปดาห์ที่แล้วเรียนอะไรไปเอ่ย ฝั่งซ้ายมือนี่ใช่ไหมคะ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนคำว่า这是什么这是什么ใช่ไหมคะ ที่แปลว่านี่คืออะไรใช่ไหม สัปดาห์นี้เราไม่เรียนคำว่านี่แล้วนะคะ แต่เราจะเรียนคำว่านั่นนะคะ นั่นกับนี่แตกต่างกันยังไง นี่คือสิ่งที่ใกล้ตัวเรานะคะ ซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่ไกลตัวเราเนาะ那是什么那是什么แปลว่านั่นคืออะไรนะคะ ที่อยู่ไกลๆนะ นักเรียนออกเสียงตามเราชื่อค่ะ那是什么อีกรอบนึงค่ะ那是什么แปลว่านั่นคืออะไรนะคะ นั่นคืออะไร เรามาดูตัวอย่างอันแรกเลย เห็นไหมคะ ในรูปคืออะไรเอ่ย ในรูปคือไม้บรรทัดใช่ไหมคะ ไม้บรรทัดเหมือนเดิมเลย ไม้บรรทัดภาษาจีนออกเสียงว่า 尺尺 โอเคไหมA เลยถามว่า那是什么那是什么แปลว่าอะไรคะ แปลว่านั่นคืออะไรใช่ไหมคะ นั่นคืออะไร แล้ว B ตอบว่ายังไงเอ่ย หลักการเดียวกับเจ้อชื่อ什么เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเลยค่ะ สัปดาห์ที่แล้วถามว่าเจ้อชื่อก็ต้องตอบเจ้อชื่อใช่ไหมคะ สัปดาห์นี้ก็จะต้องเป็นอะไร ถามหน้าชื่อก็ต้องตอบว่าหน้าชื่อนะคะ โอเคไหม ถามหน้าชื่อตอบหน้าชื่อนะคะ แล้วเปลี่ยนคำว่า什么什么ด้านหลังนี่เป็นสิ่งของต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้น A ถามว่า那是什么那是什么 B ก็ต้องตอบว่าอะไรคะ ก็ต้องตอบว่า那是尺那是尺 โอเคไหม นั่นคืออะไร ก็คือนั่นคือไม้บรรทัดนะคะ นั่นคือไม้บรรทัด มาดูข้อต่อมานะคะ ข้อต่อมา A ถามเหมือนเดิมเลย那是什么那是什么ในรูปคืออะไรคะ ในรูปคือกรรไกรใช่ไหม กรรไกรใช่ไหมคะ ภาษาจีนออกเสียงว่า เจียนเต้า เจียนเต้า เพราะฉะนั้น A ถามว่า那是什么那是什么 B ก็ต้องตอบว่าไงคะ B ก็ต้องตอบว่า那是剪刀อีกรอบนึงนะคะ ต้องตอบว่า那是剪刀ก็คือเอาคำว่า那是ลงมา แล้วก็ใส่สิ่งของสิ่งนั้นลงไปนะคะ กรรไกรก็คือเจียนเต้าเนาะ เจียนเต้า ต่อมาลองมาดูอันนี้สิ เหมือนเดิมเลย มีรูปเหมือนเดิมนะคะ นักเรียนสามารถเปิดกระดาษดูคำศัพท์ได้เนาะ เห็นรูปแรกไหมคะ รูปแรก รูปแรกคืออะไรเอ่ย รูปแรกคือคำศัพท์คำว่าฟังใช่ไหมคะ คำว่าฟัง คำว่าฟังเราสามารถถามได้ไหม นั่นคืออะไร นั่นคือฟังอย่างนี้ตอบได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ ไม่ได้ มันจะต้องเป็นคำศัพท์ที่เป็นสิ่งของนะคะ ไม่ใช่คำศัพท์ที่เป็นกริยาเนาะ เพราะฉะนั้นคำศัพท์นี้ใช้ไม่ได้นะคะ ใช้ตอบไม่ได้เนาะ ทีนี้เรามาดูข้อ2นะคะ อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้คือไม้บรรทัดใช่ไหมคะ ไม้บรรทัด แล้วไม้บรรทัดสามารถถามได้ไหมว่านั่นคืออะไร ถามได้ไหมคะ ถามได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาเป็นสิ่งของเนาะ เขาเป็นสิ่งของ แล้วถ้าเราจะถามล่ะ那是什么那是什么จะต้องตอบว่ายังไงคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ก็ต้องตอบว่า那是尺那是尺ถูกต้องไหมคะ แปลว่านั่นคือไม้บรรทัดนะคะ นั่นคือไม้บรรทัด ต่อมาคำศัพท์ที่3นะคะ ก็คือดาวนั่นเอง เราช่วยถามเหมือนเดิมนะ那是什么那是什么นักเรียนก็ต้องตอบว่าอะไรคะ那是星那是星ข้อต่อไปนะคะ อันนี้คือมังกรนะคะ มังกรหลงนั่นเอง หลงแปลว่ามังกร那是什么那是什么ต้องตอบว่าไงคะ那是龙那是龙เห็นไหมคะ แปลว่านั่นคือมังกรนะคะ ต่อมา那是什么那是什么นั่นคืออะไรเอ่ย ตอบว่า那是剪刀那是剪刀แปลว่านั่นคือกรรไกรนะคะ นั่นคือกรรไกร และอันสุดท้ายค่ะ那是什么那是什么ก็ต้องตอบว่า那是橡皮那是橡皮แปลว่านั่นคือยางลบ เห็นไหมคะ นั่นคือยางลบ เด็กๆสังเกตดูนะ จะใช้ได้เฉพาะกับคำที่เป็นคำศัพท์นะคะ เป็นคำศัพท์เนาะ กริยาแบบรูปแรกนะคะ ก็คือฟังอยู่ไม่สามารถถามได้นะคะ โอเคไหม ต่อมาเรามาดูใบงานนะคะ มาดูใบงาน มาดูแบบฝึกหัดแรกนะคะ แบบฝึกหัดแรกคือ ให้พวกเรามาหาพินอินกันให้เจอนะคะ ดูอย่างอันแรกนะคะ เฮอองฮง เฮอองฮง เราจะมีให้แค่พยัญชนะกับสระนะคะ ไม่ได้ให้วรรณยุกต์มานะ นักเรียนก็หาในตาราง ในช่องตารางเลยนะคะว่า เฮอกับองเนี่ยอยู่ตรงไหน ถ้าเจอแล้วให้นักเรียนเอาดินสอลากเขาไว้เลยค่ะ ขีดวงกลมเขาไว้เลยนะ ขีดเป็นวงกลมวงรีนะคะ ขีดไว้เลยนะ เฮอองฮง คำที่สองคือ เลออิงลิง ใช่ไหมคะ เลออิงลิง ที่มาจากคำว่าหลิง ใช่ไหม ที่แปลว่ากระดิ่งนะคะ นักเรียนก็หาเลย ตัวเลออยู่ตรงไหน และสระอิงอยู่ตรงไหน พอเจอแล้วก็วงกลมไว้เลยเหมือนเดิมนะคะ ต่อมานะคะ มาดูแบบฝึกหัดที่2นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนลากเส้นจับคู่คำศัพท์พินอินและความหมายนะคะ เรามาดูฝั่งแรกก่อนเนาะที่เป็นตัวจีนนะคะ คือคำว่าอะไรเอ่ย เปิ่นชื่อ 本子ใช่ไหมคะ นักเรียนก็ต้องลากจากภาษาจีนนะคะ ไปหาพินอินก่อน อันดับแรกไปดูพินอินก่อน เปิ่นจื้อเรามาดูแถบตรงกลางนะคะ เปิ่นจื้ออยู่ตรงไหนเอ่ย บรรทัดที่เท่าไหร่ 1 2 3 4 บรรทัดที่ 4 ใช่ไหมคะ บรรทัดที่ 4 คือคำว่าเปิ่นจื้อเพราะฉะนั้นเราก็ลากจากตัวจีนนะคะ ไปหาพินอิน แล้วเปิ่นจื้อแปลว่าอะไรเอ่ยทีนี้ เปิ่นจื้อแปลว่าสมุดใช่ไหมคะ แปลว่าสมุด เราก็ลากจากคำว่าเปิ่นจื้อที่เป็นพินอินนะคะ ไปหาคำว่าสมุดได้เลยนะคะ เห็นไหมก็คือลากจากคำศัพท์ตัวจีนก่อน หลังจากนั้นลากมาหาพินอิน แล้วเอาจากพินอินลากไปหาความหมายนะคะการบ้านเราวันนี้ก็คือมีด้วยกัน2ข้อนะคะ 2ข้อใหญ่แต่ไม่ยากมากเนาะ เราชื่อหวังว่านักเรียนทุกคนจะสามารถทำได้นะคะ และก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจเรื่องที่เราเรียนวันนี้นะคะ วิธีการส่งการบ้านเหมือนเดิมเลยค่ะ เดี๋ยวเราชูจะสร้างอัลบั้มในกลุ่มให้นะคะ เหมือนเดิมเลย แล้วเดี๋ยวนักเรียนก็ค่อยไปเพิ่มรูปในอัลบั้มนั้นนะคะ โอเคไหม งั้นสำหรับวันนี้เราชูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้谢谢大家 บ๊ายบาย。